วิธีการใช้งาน Conlock รุ่น C L X หกสิบ
ปลดล็อกรวดเร็วด้วยการสแกนนิ้วแบบ ทรี ดี Keycard แตะการ์ดที่บริเวณรูปบัตรเว้นระยะห่างเล็กน้อย ปลดล็อกด้วยรหัสตัวเลข สี่ถึงเก้า หลัก รองรับสูงสุด หนึ่งร้อย รหัส กุญแจฉุกเฉิน
ดึงแผงจับประตูขึ้นมาจะพบรูกุญแจ ปลดล็อกประตูด้วยใบหน้าผ่านระบบ Face Scan
รองรับการใช้งานผ่านแอป ที ที Lock ด้วยการเชื่อมต่อบลูทูธ
แค่เปิดแอปทิ้งไว้ก็ปลดล็อกประตูง่ายๆด้วยระบบ Touch Unlock
สามารถปลดล็อกประตูผ่าน Apple Watch ไกลแค่ไหนก็ปลดล็อกได้ด้วย Gateway
เพิ่มระยะปลดล็อกไกลสูงสุดถึง สิบสาม เมตรด้วยรีโมท Unlock
ปลดล็อกประตูด้วย เอ็น เอฟ ซี Tag
อยู่บ้านปลอดภัยด้วยระบบล็อก ห้า ชั้น มีปุ่มล็อกและปลดล็อกประตูอัตโนมัติ ลืมล็อกประตูก็ปลอดภัยด้วยระบบ Auto Lock ระบบกริ่งดิจิตอล มีระบบตาแมวดิจิตอล มองเห็นได้ว่าใครมาบ้านด้วยจอ แอล ซี ดี ปลอดภัยอีกขั้นด้วยสัญญาณเตือนภัยเมื่อมีการปลดล็อกไม่ถูกต้อง
กรณีแบตเตอรี่ Digital Door Lock หมด สามารถใช้งานฉุกเฉินได้ด้วย Power Bank ผ่าน ยู เอส บี Type C ด้านล่าง
แบตเตอรี่จะอยู่บริเวณด้านหลังเครื่อง สามารถถอดออกมาชาร์จได้ผ่าน ยู เอส บี Type C